สวัสดีเช้าวันสดใสครับ วันนี้นี่ลุยแต่เช้าเลยนะ เมื่อวานนี้ฝนตกแล้วมันมีน้ำอยู่ในบ่อนะ ก็เลยลุยไม่ได้ วันนี้มาแต่เช้า คิดได้คิดดีว่าเราไม่ได้ออกคลิปนานแล้วนะ ได้200กว่า300ก็ได้ประมาณสัก20 เซนนะประมาณนี้ ก็เอานะ ดีกว่าไม่ได้นะก็อยู่บ้านไปทำอะไรไม่ได้หรอก ไปแบกจอบแบกเสียมกับเขาก็ไม่ได้ตามเวลานะ แบกจอบตัวเองพอได้นะ ก็เมื่อเช้านี้ก็ขุดใส่เนี่ย ดินใหม่ๆนี่แหละ ประมาณ20กว่าปุ้งกีนะ เดี๋ยวนี้นี่ถมเสร็จแล้วนะครับ บริเวณนี้เนี่ย ถ้าเราดูคือบริเวณนี้มันโอเคละ เราตั้งใจจะถมจากแนวนี้นะแนวหนาไม่เยอะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยโอ้โหคงไม่บังอาจเข้าไปถมทั้งหมดหรอก แต่ถ้ามีโอกาสก็มีโดนได้บ้างนะครับ แต่ว่างานเยอะมากเลย ตัดหญ้าตัดเยอะก็ยังไม่เสร็จ เมื่อวานนี้ก็จมเพราะตัดหญ้า เนี่ยเราถมไปถึงนี่เนี่ย ก็คือถึงนี่ก็โอเคนะครับ เพราะว่าคันคูหนาขนาดนี้ก็รับน้ำได้อยู่แล้วนะ ส่วนที่น่าทึ่งก็คือดินที่ขุดนะครับ แต่ก่อนนี้มีตรงนี้นิดเดียวนี่ได้ตรงนี้นี่เยอะเลยเนี่ยกำลังจะไปตรงโน้นนะครับ พอใจแล้วนะ เพราะว่าถ้าเรานับจากตลิ่งที่มันมีเนาะเนี่ย มันเมตรกว่าแล้วนะนี่ ถึงคอเลยที่ขุดลงมานี่ แต่ถ้านับจากตรงนี้ก็ได้ประมาณ 80-90 เซน เราจะเอาแผ่นหินตัวนี้มาแต่ผมหนักมากเลยเอามาไม่ได้ เดี๋ยวคนงานมาก่อน เอามาโกยไว้ตรงนี้ พอเวลาน้ำตกลงมามันก็จะปะทะแผ่นหินตัวนี้นะแผ่นหินตัวนี้เอามาจากตรงนี้แหละ ครั้งแรกว่าคิดว่าจะเอาออกไม่ได้ละซอกไปซอกมาหลุดเฉยนะวันนี้ก็ขุดกำลังจะขุดทำแนวความลึกมานะครับ ก็จะเอาถึงระดับที่เราเขาเรียกว่าหมายไว้เนาะประมาณนั้นแหละ ถ้าทันเวลานะ ถ้าฝนไม่ตก แต่มันบ้าจริงๆนะเรื่องฝนเนี่ยเราขุดแต่ละวันเนาะมันความจริงมันก็เหนื่อยนะ แต่ว่ามันมีปัจจัยที่ให้เราไม่เหนื่อยนะครับ ก็คือ ปัจจัยที่ให้เราไม่เหนื่อยก็คือทำเมื่อไหร่มันก็ได้เมื่อนั้นนะได้เล็กได้น้อยก็ได้ก็คือมีผลงานขึ้นมานั่นเองนะถ้าอยู่เฉยๆไม่ได้หรอกน้องขนาดนี้เนาะแต่เราขุดไปขุดมามันก็ได้ประมาณนี้ แม้จะขุดเป็นเดือนก็ตามนะ เป็นเดือนแล้วนะครับที่ขุดมาเนี่ยได้ขนาดนี้ก็ไม่เป็นไรบางเราก็ได้รสชาติเยอะนะ จากการที่ ถ้าเราไม่ทำแต่เราจ้าง เราว่าเราไปหาเงินจากการทำ YouTube ทำคลิปดีกว่า เรามาจ้างเลยดีกว่าเสียเวลามาเป็นชั่วโมงแต่ละวัน วันหนึ่งก็เสียเวลาประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะ3 รอบ แต่เราคิดดูว่า บางทีมันก็ใช่ แต่ว่า ถ้าเรามาขุดเองมันจะได้รสชาติแห่งความเหนื่อย แล้วก็ รสชาติที่มีความหวัง การทำ อะไรแต่ละอย่างนี่บางทีนี่ ถ้าเราไม่ติดขัดความหวังเอาไว้นี่ ตรงที่ว่าไม่มีเงินไม่มีเงินเนี่ย เราก็จะทำได้อยู่ แล้วก็ สิ่งที่เราขุดค้นหานี่ก็คือค้นหาความสำเร็จตรงนี้ ความสำเร็จโดยรวมนะครับ ก็คือการที่จะมี สวนน้ำ สวนท่องเที่ยวนี่แหละ เพียงแต่นี่คือองค์ประกอบเล็กๆนะ องค์ประกอบเล็กๆก็คือขุดคลองเพื่อให้ อะไรอ่ะเพื่อ เก็บปลาที่มันกำลังจะขึ้นมานะ ให้มันปลอดภัย อันนี้เหมือนการทำบุญอย่างหนึ่งนะ ส่วนเราจะกินมันไหมนี่ มันก็แล้วแต่องค์ประกอบนะ ส่วนมากก็ไม่ได้กินหรอก เพราะว่าเวลาเก็บเนาะน้ำตัวนี้ลดเราก็เก็บใส่สระใหญ่ แต่ที่แน่ๆถ้าน้ำลึกนี่ น่า จะทำความปลอดภัยให้เขา แล้วก็ ตัวปลานี่ก็ ป้องกันนะครับ นี่ก็คือ ตอนนี้เราใส่การป้องกันไปแล้วนี่4 เสานะ4 เสา <laughs> ก็คือ480เองแหละไม่เยอะหรอก แล้วก็จะเอามาใส่ตัวนี้สลับกับต้นไม้นะครับ อีกประมาณ4 เสาเหมือนกัน เพราะว่าใส่ซาเล้งมาได้เที่ยวละ4 เสา มีเสาเดิมอยู่1 ต้น เราสลับตรงนี้ ตัวนั้นอาจจะไม่ได้ใส่เพราะต้นไม้ชิดกันอยู่ แล้วก็ตรงนั้น4 ต้นนะครับ ประมาณ4 ต้นก็เพื่อที่จะให้เขาเข้ามาบริเวณนี้ได้ยากหน่อย แล้วก็ ส่วนองค์ประกอบอื่นก็ค่อยทำไป การทำทีละเล็กทีละน้อยเนี่ย ใครไม่เคยทำก็จะไม่รู้รสชาตินะครับว่ามันมี ความสุข ในความเหนื่อยด้วย <laughs> เราก็อยากอธิบายความรู้สึกให้ฟังอะนะเผื่อมีคนอยากทำเหมือนเรานะ อ้าวเราขุดต่อสักหน่อยนะ อีกสัก30 นาทีก็ได้นะ สัก20 20 ปุ้งกีนี่ก็โอเคแล้วนะ เราคนแก่เราทำยาวๆไม่ได้หรอก พักกินน้ำก่อน การที่เราขุดตอนฝนตกใส่แบบนี้นะ ฝนตกมาเมื่อวานนี้เนาะ วันนี้ก็ดินก็ยังนุ่มอยู่ มันทำให้เราขุดเร็วกว่า ปกติอยู่เป็นครึ่งเลยนะ เพราะฉะนั้นมันก็ได้จำนวนดินที่ดีขึ้น นี่แหละมันรู้สึกว่า มันจะเป็นสิ่งที่เราเรียนรู้ไปในขณะที่ทำงานนะ <laughs> ก็ถือว่าเป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับ ผมจะทำอยู่ประมาณ2ช่วงนะครับ คือพักกินน้ำช่วงหนึ่งแล้วก็ พอนะครับ เพื่อว่า รู้สึกกล้ามนี้จะตึงๆเราก็ต้องเลิกนะครับ เพราะว่าอายุเราไม่ใช่ สิ่งที่จะทำได้อยู่ตลอดเวลา นะครับ พอแล้วครับ รอบเที่ยงรอบบ่ายก็ค่อยว่ากันใหม่นะ โอ้เช้าวันนี้จากนู่นเลยนะได้เยอะพอสมควร ก็2รอบ นี่ถมเป็นระบบแล้วนะครับนี่ อาจจะถึง กรณีที่ว่าจะไม่ slope ลงอย่างนี้คือสูงเหมือนระดับเดียวกันเลยหรือเปล่า ค่อยว่ากันนะครับเพราะว่า เอาปิดคันคูให้มันใหญ่ขึ้นก่อน เอาปิดมาจากนี่ถึงนี่แล้ว จากนี่ถึงนี่ละทีนี้จะไปปิดไปตรงนะ ถ้าตรงนั้นอยู่ระดับเดียวกันปั๊บ เราก็โอเคนะ ค่อยๆทำไป ก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆนะ โอ้ยสายแล้ววันนี้ ก็ ลากันเพียงเท่านี้นะครับ คลิปเช้า ดูหญ้าครับ โอ้ยเยอะมากเลยเนี่ย ต้องมาตัดหญ้ากลุ่มนี้นะ ฝนลงมานิดนึงต้นมะพร้าวก็ดูดีขึ้นนะครับ ฝั่งนี้ก็ แต่ก่อนนี่เหลือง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 นะ รดยังไงมันก็เหลืองนะมันไม่เหมือนน้ำฝนเลย โอเคนะครับเช้าวันนี้ พบกันเพียงเท่านี้มีความสุขทุกท่านครับ สวัสดีครับ